สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหารายการช่องส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ ได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ ยุคปลายบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจารณ์เจรนัย มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ ถือว่าองค์นี้เป็นองค์ ครู เป็นเนื้อหาที่เป็นธรรมชาตินะครับ พ่อใหญ่มหาก็เลยได้นำมา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ ถือว่าเป็นองค์ที่เรา คุ้นเคยโดยเฉพาะเนื้อหา วรรณะของท่านนะครับ วรรณะที่เป็นลักษณะอย่างนี้เราจะไม่ค่อยได้เจอนะครับเพื่อนๆก็จะอยู่ในรูปแบบลักษณะพิมพ์ทรงเหมือนพิมพ์ลุงพุทธนะครับ เราคุ้นเคยกัน แต่ว่าพิมพ์ลุงพุทธวรรณะท่านจะออกสีแดงนะครับสีเหลืองอมแดง ถ้าเราเห็นเช่นนั้น ท่านอาจารย์ตรียัมปวายท่านได้กล่าวไว้ในหนังสือของท่านเมื่อปี 2495 ว่าวรรณะของพระสมเด็จวัดระฆังนั้นจะออกเหมือน หลากหลายนะครับ สีเหมือนเหลืองขมิ้น สีฟักทอง สีแตกลายงาแตกลายสังคโรคเนื้อมะกอกสุก หรือแม้กระทั่งผิวแตกลายนกประหลอด ไข่นกประหลอดหรือว่า ไข่นกกระทา แล้วก็สีมันปู ลักษณะที่หลากหลายเกิดจากการเฝ้ามองและก็สังเกตของครูบาอาจารย์ในสมัยก่อนนะครับ บางครั้งการมองที่วรรณะของพระก็ทำให้เราได้ ตัดสินใจส่วนหนึ่งนะครับเพื่อนๆว่าควรจะเป็นเช่นไร นะครับนอกจากนั้นก็มาดูรูปแบบ นะครับมวลสาร เมื่อมวลสารครบ มวลสารก็จะมีประเภท ถ้าเราเข้าใจ ก็จะมีผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัทมังผงอิติเจผงตรีนึกซึ่งเห ซึ่งครูบาอาจารย์ท่านก็เรียกว่าผงวิเศษ5ประการนะครับ หรือจะเป็นประเภทดินโป่งเหลือง หินพุทธคุณหินแร่ทองนี่ก็มีในส่วนนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นพวก ดินเจ็ดป่าดินโป่ง นะครับดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะดินเจ็ดน้ำดินหลักเมืองเห็นไหมครับ เติมแต่งเข้ามาก็อีก หินหยกเม็ดทอง นะครับหรือในยุคปลายๆก็จะเป็น ใบลานเผาถ่านไม้มงคล ถ้าเราเห็นเป็นก้อนใหญ่ๆก็ เป็นบล็อกพิมพ์ที่เจ้าบุคุณท่านนำสิ่งที่แตกหัก เก็บไว้ เป็นร้อยๆบล็อกพิมพ์ และท่านก็ให้หลวงตาคำเอามาบดละเอียดผสมเป็นมวลสารขึ้นมาใหม่จึงเป็นลักษณะเนื้อกระยาศาสตร์บ้างเนื้อขนมตุบตับบ้างเนื้อก้นครกบ้าง นะครับเป็นแบบนั้น แต่ลักษณะเนื้อหาองค์นี้นะครับจะคล้ายเป็นเนื้อกระแจะจันนะครับเพื่อนๆไม้กระแจะจันก็เป็นไม้ชนิดหนึ่ง เป็นต้นเล็กๆนะครับเป็นต้นที่มีรากใบหอมนะครับคนโบราณในสมัย ก่อนต้นกรุงรัตนโกสินทร์ก็นับจะมาเป็น เครื่องชโลมผิวเป็นน้ำอกน้ำหอมของเจ้านายฝ่ายใน นะครับ หรือว่า นำมาเป็นส่วนผสมของ มวลสารในพระเครื่องพระเกจิอาจารย์ในยุค ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ เราก็จะเรียกว่าเป็นลักษณะไม้กระแจะจันบ้างในยุคนั้นนะครับก็มีให้เห็นนะครับลักษณะอย่างนี้จะออกหอมนิดๆนะครับเพื่อนๆ อย่างองค์นี้นะครับ องค์นี้ก็เป็นลักษณะเนื้อ กระแจะจันนะครับ จะออกจะไม่ขาวอมชมพูละเลื่อนะครับแต่จะออกเป็น ขาวอม เทานิดๆนะครับแต่รู้สึกสัมผัสว่ามีกลิ่นหอม บางเบานะครับเวลาเราแตะจมูกนะครับองค์นี้ดูแล้วคลาสสิกประเภทหนึ่งนะครับเพื่อนๆเนื้อกระแจะจันนี้ก็เป็นเนื้อที่คลาสสิกนะครับที่ครูบาอาจารย์ท่านได้พา เรียกไว้ในสมัยก่อนนะครับ จะเป็นเนื้อไหนก็ตามคนสมัยก่อนมักจะ ผสมแร่เหล็กนะครับแร่เหล็กไหล แร่เหล็กน้ำพีแร่เหล็กไหลไผ่ดำหรือ แร่เหล็กนะครับที่เป็นองค์ประกอบสำคัญ ในการ ลงเครื่องรางของขลัง ของพระเกจิอาจารย์ในสมัยนั้นนะครับ คนที่เราศึกษามักจะพบว่า พระเกจิอาจารย์ที่เกิดร่วมสมัยกับเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเรียกว่าในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์นี้ก็มีพระเกจิอาจารย์หลายองค์นะครับ ที่ท่าน ทำเครื่องรางของขลังมาแล้วก็ผสมที่เป็นแร่นะครับเพราะว่าแร่เหล็กเนี้ยจะเป็น ส่วนที่ดึงดูดนะครับดึงดูดทรัพย์ดึงดูดสิ่งดีๆดึงดูด ของดีๆเข้ามา แล้วก็ป้องกันภัยอันตราย จากเวทมนต์จากคุณไสยนะครับเพราะว่าแร่เหล็กหรือว่าเหล็กไหลไผ่ดำเหล็กน้ำพีหรือว่าก้อนเหล็กไหลเนี่ย ไม่ใช่มาจาก โลกนี้นะครับมาจากจักรวาลอื่นโลกอื่นมาสะสมมาหมักหมมมา พอกพูนขึ้นในโลกเรา จน พระเกจิอาจารย์ท่านพบท่านเจอท่านก็นำมานะครับหรือแม้กระทั่งแร่เหล็กธรรมดาเนี่ยนะครับเหล็กน้ำพีนี่ก็เหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็น สิ่งที่มี พุทธานุภาพเมื่อมาลงเครื่องรางของขลังบวกกับพระเกจิอาจารย์เหล่านั้นท่านมีอภิญญาท่านปลุกเสกก็ยิ่งเพิ่มความขลังความศักดิ์สิทธิ์เข้าไปอีกนะครับเพื่อนๆซึ่งเป็นเรื่องที่ แปลกมหัศจรรย์นะครับอย่างองค์นี้จะมีสีที่หลากหลายนะครับเพื่อนๆเนี่ย เราจะเห็นเป็นเนี่ยเป็นลักษณะเป็นไม่ใช่เม็ดหยกนะครับเพื่อนๆเป็น ลักษณะเป็นดินนะครับเนี่ย ดินโป่งนะครับเนี่ย ดินโป่ง แล้วก็ปูนเปลือกหอยสุก ผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเหแล้วก็มีไม้กระแจะจันทร์ เข้าไปด้วยนะครับเราจะเห็นเป็นลักษณะอย่างเงี้ยเต็มองค์พระนะครับเนี่ย เหลืองเข้มเหลืองอ่อนแล้วก็แดงลักษณะแดงอย่างนี้นะครับนี่ แดงเป็นเหมือนลูกแครอทนะครับเนี่ย แดงอ่อนแดงเข้มนะครับนี่ แล้วก็สีเขียวอ่อนแล้วก็สีฟ้า เข้มเนี่ยเป็นจุดๆนะครับสีดินแห้ง เนี่ยเต็มทั่วองค์พระเลยนะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ยสีฟ้าอ่อนสีเขียวอ่อนสีเหลืองอ่อนสีเหลืองเข้มสีแดงลักษณะเป็นเนื้อดินนะครับ ไม่ใช่เป็นเม็ดหยกนะครับลักษณะอย่างนี้ เกิดขึ้นในเนื้อพระนะครับ แล้วก็ซุ้มระฆังนะครับ ซุ้มระฆังถ้าเราดูผิวเผินก็เหมือนพิมพ์รุงพุทธนะครับเพื่อนๆนี่ ดูเบาอวบใหญ่หนานะครับ ซุ้มระฆังเห็นไหมครับนี่ ซุ้มระฆังเนี่ย ม้วนนะครับเป็นลักษณะม้วนเข้าหาตัวนะครับเพื่อนๆเนี่ย ลักษณะม้วนเข้าหาตัว ส่วนเกศนี้ เรียกว่าแทงทะลุซุ้มขึ้นไปนะครับ เราก็จะเห็นหูเรือนรางนะครับเนี่ยเห็นหูเรือนราง ลักษณะพระพักตร์เนี่ยก็เหมือนเป็นผลมะตูมนะครับเนี่ย เป็นผลมะตูมเลยทีเดียวนะครับ เป็นผลมะตูมแล้วก็มีลักษณะคล้ายวงลีด้วยนะครับเนี่ย เหมือนหน้าหัวตั๊กแตนเลยนะครับองค์นี้ วงลีด้วยนะครับถ้าดูด้านข้างอย่างนี้ก็เป็นเหมือนลักษณะผลมะตูม นะครับ หน้าอกนี้ผึ่งผายนะครับหน้าอกนี้ผึ่งผายไหล่นี้ ยกขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ซอกรักแร้นี่สูงนะครับกว้าง เว้าแหว่งลงนะครับหน้าอกนี้เป็นร่องนะครับลักษณะของ พิมพ์รุงพุทธนะครับเอกลักษณ์ของท่านจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับถ้าเรามองด้านข้างเหมือน ตกท้องช้างนะครับที่ครูบาอาจารย์ท่านพาเรียกเนี่ย ตกท้องช้างนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย ส่วนเนื้อนะครับ เนื้อแกะจันเนี่ยเขาจะไม่ค่อยแตกลายงานนะครับเพื่อนๆถ้าเราดู ไม้กระแจะจันเนื้อกระแจะจันก็จะเป็นลักษณะแบบสีขาวอมเทาอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมนะครับเนื้อดิพุนเลยนะครับเพื่อนๆเราเห็นอย่างเงี้ย แปลกนะครับเนื้อดิพุนนะครับ เนื้อนี้ไม่เรียบตึงนะครับนี่ เนื้อนี่พุนขึ้นเลยนะครับ จับนี่มันจึงนิ่มติดมือนะครับ เราดูขานี่ก็แขนนี่นะครับตรงกับแขนที่วางลงมา ส่วนซุ้มระฆัง ก็อวบใหญ่นะครับได้สมมาตรนะครับ แล้วก็เส้นบังคับพิมพ์เส้นวาสนาเส้นขอบกระจกเนี่ย วัดยาวรองลงมาจนถึงกลางแขนนะครับเนี่ยเพื่อนๆชัดเจนนะครับ เอาดูด้านข้างเป็นไงครับด้านข้าง ด้านข้างนี้ก็เป็นธรรมชาตินะครับเนี่ยเราเห็นเป็น ลักษณะ เห็นไหมครับเนี่ยเป็นเหมือนกับ ใสเหมือนหยกก็มีนะครับเขียวอ่อนเขียวเข้มฟ้าอ่อนฟ้าเข้มเนี่ยเป็นลักษณะดินโป่งเหลืองนะครับนี่ผุดขึ้น แดงเขียวเหลืองเล็กๆเต็มหมดเลยนะครับนี่ ลักษณะเนื้อพระก็โยมาด้านหน้านะครับนี่โยมาด้านหน้า นะครับ ดูด้าน หน้าแล้วดูด้านหลังนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยแดงเนี่ยเม็ดแดงอย่างเงี้ยแล้วลักษณะเม็ด มวลสารเนี่ย ถ้าปาดจากด้านหน้าไป ด้านหลังอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันก็จะมีการโยนะครับการโยการหดการรูไปตาม ไม้วัตถุที่ปาดเห็นไหมครับเนี่ย เห็นได้ชัดนะครับสวยงามนะครับ แล้วมาดูอีกข้าง เป็นไงครับเพื่อนๆด้านข้างเนี่ย อันนี้ก็คือร่องรอยธรรมชาตินะครับ ร่องรอยธรรมชาติของเนื้อพระเป็นไงครับนี่เม็ดแดงเม็ดดำเห็นชัดเลยนะครับ ผุดขึ้นเป็นรอย แล้วเนื้อหาของพระก็โยไปด้านหน้าหมดเลยนะครับเนี่ย เราดูทุกจุดนะครับเพื่อนๆดูทุกจุดดูทุกมุมนะครับเราศึกษาร่วมกันนะครับ เข้าใจว่าเพื่อนๆก็มีแหละครับมีองค์ความรู้มีพระสมเด็จแหละครับเราก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ พ่อใหญ่มหาเองก็บอกเสมอว่าไม่ใช่เซียนพระนะครับแต่เป็นคนที่ พอมีองค์ความรู้พอที่จะศึกษาเก็บสะสมตาม ตำราในตำนานที่ได้กล่าวไว้นะครับนี่เราเห็นไหมครับเพื่อนๆลักษณะการตัดจากด้านหน้าไปด้านหลังนี่ เราจะเห็นมวลสารหลุดแล้วก็โยไปตามร่องรอยของการปาดนะครับเนี่ย เรามาดูด้านหลังอีกรอบนะครับ ที่โบราณอาจารย์ท่านบอกว่าเนื้อบอบช้ำนะครับเหมือนเนื้อบอบช้ำเนื้อเน่านะครับเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยคือปูนเปลือกหอยนะครับ คือเขา เราดูออกนะครับเพื่อนๆดินหินดินทรายกาวเรซิน หรือว่าเป็น ลักษณะเนื้อแกบเนื้อขี้เลื่อยทำอบทอดแช่หมักเวฟมาแล้วก็มองออกถูกต้องไหมครับ ถ้าเราพอมีองค์ความรู้เราเห็นเราจับเราสัมผัสได้นะครับ ทำได้แค่เหมือนแต่มันไม่เหมือนนะครับเราดูขอบข้างเป็นไงครับนี่ ขอบข้างนี่เหมือนกับ ปีแยกมานะครับนี่รอยปีแยกเห็นไหมครับ รอยปีแยกที่เป็นธรรมชาตินะครับเนี่ย รอยปีแยกที่เป็นธรรมชาติหมดเลยนะครับเนี่ย ดูอย่างนี้เป็นเนื้อเน่าอย่างที่โบราณท่านว่านะครับเนื้อเน่านี่ เหมือนผิวคางคกไหมครับที่โบราณท่านบอกนะเนี่ยผิวคางคกนะเป็นตะปุ่มตะป่ำถ้าเรามองใส่ไฟอย่างนี้นะครับเนี่ยมันไม่ราบเรียบนะครับ เนี่ยเหมือนกับเป็นคราบตะไคร่น้ำเกิดขึ้นในองค์พระเห็นไหมครับเนี่ย ทีนี้เราลองมา จับด้วยแม่เหล็ก ดูนะครับเพราะว่าตัวเรานะครับเพื่อนๆตัวเราจะมีสี่แรงนะครับแรงโน้มถ่วงแรงแม่เหล็ก นิวเคลียร์อ่อนนิวเคลียร์เข้มนะครับ เมื่อเรามีประจุไฟฟ้าแรงทั้งสี่แล้วมาเจอกับร่างกายเราที่เป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเขาก็จะเกิด ประจุไฟฟ้าขึ้นทำให้ร่างกายส่วนต่างเคลื่อนไหว เหมือนรถมอเตอร์ไซค์มีหัวเทียนนะครับเป็นตัวจุดประกายพลังเร่งความแรงไฟ นะครับถึงจะมีน้ำมันมีส่วนอื่นพร้อมเพียงแต่ถ้าไม่มีหัวเทียนก็จุดไฟไม่ได้วิ่งไม่ออกนะครับ เช่นเดียวกันนะครับในพลังงานไฟฟ้าพลังงานแม่เหล็ก หรืออย่างที่พ่อใหญ่มหาบอกเมื่อกี้นี้แร่เหล็กไหลแร่เหล็กน้ำพีแร่ธาตุต่างๆที่อยู่ในพระสมเด็จเนี่ย จะมีส่วนในการจุดประกายนะครับ เวลาพระท่านแผ่เมตตาจิตลงใน องค์พระแล้วนี่ท่านจะรวบรวมจิตพลังงานพวกนี้ไว้เห็นไหมครับเหมือนหัวเทียนรถมอไซค์นะเก็บพลังงานพวกนี้ไว้ ถึงคราวครับขันถึงคราวที่ท่านช่วยเราก็เสริมบารมีเสริมดวง เห็นไหมครับเป็นแบบนั้น เรามาดูว่าองค์นี้จะมี เห็นไหมครับท่านก็มีพลังนะครับมีแรงอยู่นะครับเนี่ย ท่านจะต้องมีแร่เหล็กแร่เหล็กลำพีแร่เหล็กไหลหรือว่าแร่เหล็ก ไหลเพดำไม่มากก็น้อยอยู่ในองค์พระนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านบอกแค่ปลายเข็มก็ติดนะครับเพื่อนๆดูอีกรอบนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ดูอีกรอบนะครับเพื่อนๆเพื่อให้ความ สบายใจเวลาเราศึกษานะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพื่อนๆเราก็ไม่ว่ากันนะครับเราเชื่อแบบไหนเราก็ทดลองทำแบบนั้นนะครับ แต่การไม่ติดก็ไม่ใช่ว่าเป็นพระที่ไม่แท้นะครับพ่อใหญ่มหาบอกมาตลอดนะครับ การไม่ติดก็มีนะครับเพราะว่า ยุคแรกๆท่านก็ไม่มีอยู่แล้วมวลสารที่เป็นแร่เหล็กนะครับ แร่เหล็กไหลแร่เหล็กน้ำพีเนี่ยแต่ดูส่วนอื่นประกอบนะครับเราจะไปตัดสินใจแค่เอาแม่เหล็กดูดไม่ติดไม่ใช่พระแท้นี่ไม่ใช่นะครับเพื่อนๆ เรามาดูอีกรอบนะครับ เป็นส่วนประกอบองค์หนึ่งเท่านั้นนะครับ ดูอีกรอบนะครับนี่ ท่านก็ไม่แรงนะครับอ่อนๆนะครับก็ทำให้เราได้สบายใจตามที่เราศึกษานะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ติดอ่อนแบบอ่อนๆนะครับ ก็ถือว่าท่านผ่านนะครับท่านผ่านแล้วก็สบายใจเราเก็บสะสมตามตำรานะครับ เพื่อนๆดูแล้วถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ